ด้วยนะเจอผมแล้วเนี่ยน่าจะคงกับไม่พลาดนะครับ ก็เกมมิ่งอะลืมใส่นะครับก็ขอโทษด้วยนะ เราอยู่ใน เซิร์ฟของ TNT Run นะครับ ก็เป็นของมือถือนะครับ คนเล่นเยอะหน่อยนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน นะครับ ก็ใครอยากทัวร์ ก็ไปหาคลิปอื่นได้นะผมจะไม่ให้ลิงก์ เพราะว่าแม่งขี้เกียจไปดูนะครับ มันดูยากนะครับผมขี้เกียจไปดูนะ ขอโทษด้วยนะครับโอเค มีการเข้ามินิเกมทำไมด่านนี้มืดจังเลย แล้วก็น่าถามทำไมพี่ทำไมไม่ทำไอ้นะ บุคคลที่สามแบบเนี้ยผมไม่ทำนะ มันเล่นยากอะใคร เล่นแบบนั้นได้ก็เล่นไปนะครับ บอลจะเล่นแบบนี้ครับมันเล่นได้อยู่แล้วนะ ครับนะก็เป็นคนพิมพ์ได้นะ พิมพ์ได้อยู่แล้วเลยนะ แต่คนไทยก็เล่นอยู่นะครับทำไมไม่สว่างวะ นะครับผมอยากรู้ทำไมเขาไม่ให้ปรับให้สว่างอะนะ ตอนนี้เฉพาะแหวงชาร์จอยู่นะครับ แบบมันลดไหมไม่เพิ่มนะครับ TTWG นะครับผม โอเค5 4 3นะครับ โอเคลุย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 ครับมืดมืดด้วยอาจารย์ อาจารย์อาหาอาจารย์ ตกเลยอาจารย์ อาจารย์โอ้โหพันน่ะ มืดมืดแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะมัน อุ้ยเนี่ย แสงสว่างจากสายฟ้า โอ้ยมืดจริงๆนะ โอ้ย ทำไมมันมีคน วิ่งแต่ตรงนู้นนะครับ ไม่แหลกเลยตอนนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ผมลองก็คือ Wi-Fi แท็บเล็ตผมนะ ที่ผมลองเล่นเซิร์ฟนี้นะเป็น Wi-Fi แท็บเล็ตผมซึ่งไม่ค่อยแรงหรอกนะครับไม่นะครับเพราะมันไม่ค่อยแรงหรอกนะ Wi-Fi แท็บเล็ตผมนะครับ ก็เลยทำให้มันก็แหลกๆแต่ตอนนี้ไม่แหลกเลย Wi-Fi บ้านนะ เมื่อกี้เน็ตใช้ไม่ได้เว้ยตอนนี้ใช้ได้แล้ว skin ผมเป็นไอ้นี่นะเป็น แฮนเลตนะใน Minecraft ยันเดเล ของพี่อะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้นะ ครับก็ขอทำนั่นแหละนะ ก็รีบไปดูได้นะครับก็มีคลิปหลายคลิปมาก ก็เดี๋ยวพาทัวร์เซิร์ฟนะครับตรงนี้จะเป็นแบบ VIP สมัครนะผมขี้เกียจสมัครเป็น VIP อ่ะ อันนี้กดเกณฑ์คำอะไรสักอย่างนี้แหละผมขี้เกียจไปดู ชื่อเซิร์ฟ ไอ้นี่อะไรอ่ะ ตึก เติมเงินที่เติมเงินนะ190 บาทนะ ผมไม่มีกดเทนเลยนะ กดเทนหาได้ง่ายจากไหนอ่ะไม่รู้นะช่างมันไปก่อน ครับตรงนี้ก็อะไรไม่รู้นะ ไปดูกัน What the fucking dead Walking Dead นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เล่นมินิเกมนะ TNTRAN อย่างที่เขาบอกกันนะ ว่ามันสนุกนะครับตอนนี้3คนในเซิร์ฟนี้ แล้วอยู่ไหนกันหมดวะ What the นั่นไง อยู่คนเดียวด้วยนะ ก็อยู่คนเดียวก็ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ มีคนมาแล้วนะครับสวัสดี โอ้โห กูกดได้ที่นะครับ ตอนนี้แบตได้18อีกแล้วครับ มาถึง2คนนะเพื่อน ตกไปกว่านะออกก็ไม่ได้ครับโดนไฟฟ้าฟ้าปึ้งเรียบร้อยกลับมาเลย นะครับก็ตกถ้าเกิดใครอยากออกอยู่คนเดียวนะ ไฟฟ้าผ่าปึ้งก็ออกเลย นะเริ่ม3 2คน ก็เลยมาเอ้า คือผมออกมาแป๊บเดียวนะครับ แม่งคนบานละไทยเลย โอเคจะเริ่มเกมแล้ว หนึ่งปึ๊บ เริ่มเกมแรกมาถึงก่อนนะครับ คือใช้ถ้าเกิดใช้ไวไฟแท็บเล็ตผมก็คือ ปึ๊บค้างนะครับแต่ไม่หลุดนะ แต่นี่มันค้างแป๊บเดียวนะ ก็ยังเล่นยังคุยกันได้นะ ไม่รู้มีคนโปรหรือเปล่าผมลืมบอกครับ กฎของเซิร์ฟนี้ผมเกลียดที่อย่างหนึ่งคือ มันพูดคำหยาบไม่ได้ครับ ใครพูดคำหยาบก็โดนแบนนะ โดนแบนเกมนะ หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ เท่าที่รู้ต้องทำตามกฎนะใครอยากโดนแบน นะครับ หรือว่าแบนหรือว่าทำอะไรสักอย่างนี้แหละผมไม่รู้นะ ก็ไม่อยากให้เขาโดนไม่อยากให้เขาด่าผมนะ โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนไฟฟ้าฟ้าปึ้งกลับมาแล้ว สวัสดีทุกคนเราตกมาสดๆร้อนๆนะ เค5คนไหวอยู่ นะครับ เอ้านี่ไงคนโกง เริ่มเกมได้พึ่งพึ่งพึ่งนะครับไม่แหลกแล้วตอนนี้ เฮ้ยเร็วๆ มีคนอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเมื่อกี้พี่ กดอยู่กับพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทเลยอะ โอ้ยอย่าวิ่งตัดหน้าเข้าใจป่ะ ผมจะวนอยู่แค่นี้แหละครับ ผมจะวนแบบนี้นะ ให้ทางมันหมดไปก่อน คนอื่นจะได้ตก อย่า ฮ่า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  อย่าเพิ่งตามมา โอ้โห อย่าบอกนะ อยู่สองคน เราอยู่กันสองคนงั้นเหรอ คือผมยังไม่ตกอะไรนะ แป๊บเดียว ฮ่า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 เลย อยู่ชั้นสองนะ GG นั่นไง ไม่ โอ้ไม่ ไหนวะคน โอ้นั่นไง โอ้ย TNT รัน โอ้ TNT รัน เมื่อกี้ไม่มีคนนะ เมื่อกี้ผมดูมั่วนะ โอเคจะเริ่มเกมแล้ว ไปเลย let's go let's go เดี๋ยวเพื่อนมาเด้อ นะครับ ตอนนี้7 นาที 45 วิแล้ว 46 47 เยอะมากนะครับตอนนี้ ก็สามารถขุดได้ แต่มันจะกลับมาเหมือนเดิมเจ็ดตรงนี้เอาซื้อ หวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดี เชฟแม่งไอ้ดักไรเดอร์ ใช่ป่ะไวไรเดอร์ 3E นะ หวัดดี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  หวัดดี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  เพื่อนผมอ่ะ ไหนเพื่อน โอ้โห เพื่อน love ไปแหละมันไปกันเนี่ย ผมนี่แหละเพื่อน love ตรงไหนวะ โอ้โหแหลกเลย ทำไมมันต้องตามผมมาทุกคนเนี่ย โอ้โหเห็นปะ ใครเจอผมก็ทักทายกันด้วยนะ อย่าลืมนะ ดูจากคลิปอื่นพิมพ์ว่า TNT รันมือถือก็น่าจะขึ้นนะ เดดพูมันตอนไหน เรามันจะตามทุกคนไปเลยครับ แต่คนที่เล่นเซิร์ฟตรงนี้นะ ต้องสมัครเลยนะครับ สมัครก็คงเล่นไม่ได้นะ โอ้โห เกลียดเขาใส่เลยก็ตรงนี้แหละ หัวชน แล้วก็ตกลงไปตึงตาย ครับ 3 คน โอเค ชอบเล่นเซิร์ฟน้อยๆนี่แหละ อันนี้ไง คนเมื่อกี้ไม่ใช่นะ สวัสดีเพื่อน สวัสดีนะ เล่นซัมมินเกมหนึ่งอะครับ เราจะจบคลิปเลย มาสั้นๆเขามา โปรโมทเสร็จแล้ว ไม่ได้โปรโมทหรอกนะ ก็มาเล่นให้ดูๆเฉยๆนะ ครับ นะครับ ขอให้ทุกคน เล่นอย่าง สวัสดิภาพ ซึ่งผมก็อยู่ข้างล่างไว้ เจ้า สายฟ้าผ่าปึ้งกลับมาที่เดิม อยู่ไหนอยู่ไหน เซิร์ฟเมื่อกี้โอ้ไม่เนี่ยจะเริ่มเกมแล้ววะ ไม่อย่าพึ่งเริ่มเกมนะ โถนะครับ ปฏิโถโถโถมาข้อทันนะครับ อย่าลืมเลยผมดูตรงนี้แหละ จับมีดแล้ว วะเดวะเด วะเด พอวิ่งได้ TNT ลำ TNT รันใช่ทำไมจะ พูดว่าลำนะโอเคช่างมันไปก่อน ตอนนี้เสียงแหบไว้แรกด้วยโอ้โหกระตุกกระตุกกระตุกตลอดตกไปข้างล่างปะ ตกข้างล่างชัวร์บ๊ายบายจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ